เดี๋ยวจะให้ดูสภาพห้องนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนี่คุณมุกดากำลังนั่งเล่นคอมอยู่นะคะ ส่วนห้องก็ อย่างนี้วันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้ว ประตู ห้องน้ำสภาพห้องน้ำ แล้วก็คือเกลี้ยงเลย สภาพห้องน้ำนะคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
เหนื่อยไหมคะ นั่งทำอะไรกับคอมคะ
เล่นคอมค่ะกำลังมีความสุข
<laughs>
กำลังมีความสุข
ทำไมจอไม่เปิดล่ะคะ <laughs> มุกดาเก๊กท่าเฉยๆนี่คะ
อ้าว นั่งตรงนี้
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยรู้สึกไงบ้างคะ นี่ เดี๋ยวดูนะคะว่าในชามมีอะไรบ้าง <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะคะคุณมุกดาหลอกลวงนะคะ สนุกไหมคะแม่ หนุกปะจ๊ะ
สนุกมากค่ะ
รู้สึกว่าอยากจะบอกอะไรถึงพ่อเปล่า
บอกคิดถึง
คราวหน้าจะไปด้วยกันป่ะเนี่ยไปกันสองคนนะ
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
แล้ววันนี้เป็นลมเปล่า เป็นลมเปล่า อ่ะ นี่นะคะกระเป๋าคุณมุกดาเราต้องไปกันแล้วค่ะ แม่ไปบายกล้องหน่อยไป แม่ไปบายกล้องหน่อย แม่ แม่จ๋า แม่หันมาบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันที่กรุงเทพนะคะบ๊ายบาย
นี่ฉายที่หลับที่นอนอย่างเงี้ยบอก
นี่
บ๊ายบายนี่เขาบอกให้เซ็นอะไร
บ๊ายบาย